อ่ะ อ่ะหนูถือหนูถือดูดูดูน้อง เอาน้องอาบน้ำ เห็นน้องไหม
เห็น
อ่ะอ่ะ อ่ะ เดี๋ยว ใจเย็นๆใจเย็นๆ เห็นน้องไหม
ว้ายโป๊ะ ว้ายเห็น
ว้าย เห็นไหม
ในหนูถ่ายรูป
เออเออน่ารักนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำให้ดีทำให้ดีทำให้ดี ทำให้ดี มา
ให้ยายถือไหม
น่ารัก น่ารักไหมล่ะ
อือ อือ อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำสระผมก่อนสระผมสระผม
เข้าตาหรือเปล่า
ไม่เข้า ไหนมา ไหน ครีมอาบน้ำไปไหนแม่เอาลงมาแล้วนี่ ไหนดูอ่ะดูดูน้องอีกอ่ะดูน้องอ่ะถ่ายดูน้องเอ๊ะเอามาแล้วไปไหนวะ ฮะ เห็นไหม เอาเหมือนว่าเหมือนถือมาแล้ว
ถ่ายรูปเหรอ
อ่า
เอาไม่กดเหรอ
ไม่ต้องกดถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ เห็นน้องไหม ไหนดูดิ ไหนดู
เห็น
เอออ่ะเดี๋ยวถ่ายน้องอาบน้ำ อือ น้องฉาบผม ถ่ายวิดีโอ อึ๊บ
ขี้เปล่า
ไม่ขี้อ้าวถ่ายน้องดินั่นเออเดี๋ยวถ่ายเอ่อถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอดูน้องเออ เห็นไหมเห็นน้องไหม
เห็น
<laughs> น้องหล่อไหม
อุ้ย
นั่งลงนั่งลง
ทำไมผมเป็นอย่างนี้เนี่ย
อ๋อน้องผมน้อยผมบาง
น้องเป็นหลับตา หลับตาเหมือนที่ในนั้นหลับผมเลย
เออ ไม่เห็นแล้วไม่เห็นน้องแล้วน่ะ
จะถือน้องดีถือกล้องดีๆ
เออ
เออนั่งลงเออนั่งลงนั่งลงเออ
ไหนเอาใหม่เอาใหม่ทำใหม่ทำใหม่
ยืนยืนถ่ายสูงสูง
ไหนทำใหม่ ถ่ายน้อยๆ